นะ
เอาว่าดูจื้อได้คือข่อยบ่
มองเล็บเร็ว
แถวทิวพนาไกลคำยำสนธยา โอกหักซ้ำสองน้ำตานองนาคนชื่อสายันสัญญา ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนางซิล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 ิมา ไปว่าแม่เจ้าจีจื้อบ่ได้ข่อยก็ว่าน้ำมองมองรถเเนี่ย
เขาท่าตัวละปู อัดเทปขายเฮา
อัดเทปจังไดข่อยผู้บอกไงมันจะเข้าเทปได้
โอ้ยอัดเสียงหากินสิ้น
ที่
เอานิมนต์นะฮ้อน
เอาวางไว้หันละ
คือว่าจับเอา
เอามันผิดศีล
เอาบัดซักงอกงอกคือว่าผิดศีล
นี่ อันนั้นก็ลูกติดพันมันในอารมณ์ไว้เนาะ ก็ธรรมดาแล้วจะเป็นแม่ชีข่อยเป็นพระมันหับต่อมือกันบ่ได้
เหรอ
ยังเลย
บ่ไทย
เขาก็ว่าเหลอสันตัว
อันเดียวกันนั่นละ
นี่
ไม่หยังบ้าน
เอามาก็เอามาแต่กระติกน้ำห้อนแนวตักอยู่ตักกินผัดบ่มีชะแนว
ไว้ผู้ขาฟ้าฟังย่างใหญ่แม่ปูเอาฝามันตักโลด
นั่น ฝาจังไหนมันมาสิตักหลมฮะเนี่ยกระเทินก็บ่บอกข่อยลงไปกินในกระติกซะสัน ไปเอาเนี่ยไป
ผู้จะกินตี
อืม
นิมนต์เปล่าเองผู้ขาเมีย
เนี่ย เจ้าบวชมาจะเป็นผู้อุปถากไปเจ้าหันละไปเอาให้ไป
ถากกระสมสิถากคักถากแน่แต่บนถากเปียปกต้น
อย่าจมไปโลดไปโลดอย่าจม
เอาบวชมาใส่คนโดยกระเพาะตัวนี้เนาะ
โอ้ยอันสู้คนสู้ไส้กันฮะอยู่น้ำกันฮะนะ
ใส่จิพิตีปีใส่คอรอแคลบวชขมาไว้นั่งพกดุนใส่ใส่แล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ใส่และใส่
เนี่ย
เอาสแตกก็ยากหลาย
มันคือว่าว่ามวนแต่เนาะเนาะคุณยัดหามันว่าเนาะ
ว่ายัดหากับโอโพนโลด
เนี่ย เบิ่งดูเบิ่งดูเนี่ยเหมือนตาว่าน่ะแก้วอันใบมันดีมันงามน่ะคือว่าเอามาข่อยล่างไว้ในตู้ฮะน่ะ
ผู้ใดเนาะ
ใบนี้ก็ไปล่างเท่ากันไป
ผู้ใดเอาอย่างมาท่า
เอาไปล่างโอ่งคนน่ะ
แม่เอ้ย
นั่น บอกไปล่างว่าเอาจีนจีนเช็ดรวยๆโอ้ย
เอามันดีแล้วล่ะได้กินตีนตีนหันอ่ะ เอาอย่าสยากไร อย่าสร้างตัวนั้น
เนี่ย บอกไปทั่วที่ทั่วแดนเจ้าของคือไม่กินเองฉัน
ม้อยบ่ว่าแล้ว
เอาละเช้าปากคอยที่ฉันน้ำห้อน
สันตตี้บ่อยนางปากคนไหวตัว พูดนั่นไม่ยังตื่นยังเมื่อบัน
ไม่เอายังไม่ข่อยสันนั่นนี่คือเป็นกินจังซี่รถจังซี่คือบาดคอเงาเงาแท้
จะเอาแห้งหลายปูเอ้ยบ้านเมืองเพิ่นจะได้ยินน้ำ
ไม่ยังเนี่ย
เรา
เอาเจ้าเป็นบ้าสันติจังเอาเราไม่พระสันน่ะมันผิดศีลหูจักบ่
เราก็เราดองยาดอก
ฮะ
ดองยาดองยา
เราดองยาวะติ
เออ
ไม่ทำให้เราดองยาตักตืมอีกจังน้อยก็นะสนะ
นั่น ปาดน้ำแม่มางามครับ เป็นไหนปู
โอ้สู้ซ่าสู้ซ่าดีไว้
บ่สู้ซ่าจังไหนใส่ ยาดองสองห่อพุ่นตัวเสียชีวิตโต
พี่
ลองดูสิ
แค่หน้าแค่หลังใส่สีหาหอยมันซ่ากว่านี่เด้อ
ยังว่าอีกอยู่
เน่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 ขี้ยานะมันแรงนะ เอาห้ามกับบ่ฟังบัดเอาเอา โอ้
โอ้ไฟใหม่ท้องละปูไอ้บาน
นั่น
ว้าย
นั่น
คือออกฤทธิ์ไว้แท่นอบาน
นั่นขันร้องเบิงร้องเบิงแต่ข่อยเป็นพระข่อยสันเราลงไปเราข่อยขึ้นจากสันของเขาเงาๆเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่หยังปูของเขา
เขาแล้วช่อง
ผู้ขากะขึ้นจากหวานด้วยกันแม่ปูเมาเหล่าแม่
ไม่หยังหวานเจ้าหัน
สมบักฮุง
หวาน ห่วย
โอ้ย แม่ลิดเอ้ยอยู่ใส่นอคือติตีคิ้วเพื่อเพื่ออยู่ใส่นอปัน แผ่นดินก็เป็นจังซี่เนาะปูไอ้คือเป็นบ่สม่ำเสมอคือตามตามสูงสูงจังซี่
นั่นแผ่นดินจังไหนเจ้ายางอยู่ถึงศาลาเดี๋ยวเนี่ยเข้าใจบ่
ศาลากับพุกต่อจากดินขึ้นมาล่ะจะเถียงและถอเอา
นั่น เอาแม่มึงจิกูเป็นน้องพ่อมันจะย้ำไหนฮะเนี่ย
ผู้ขาเมา
คันกินเราเข้าไปรู้แล้วผ้าเปียกเอาได้ลุกขึ้นได้ตบหูจากบาทชำเนี้ยเนี่ย
เอาเอิญเอาซื่อๆก็จะตาย
บ่ตายแล้วกูโมโห
เอาโมโหเทียยังก็เฮ็ดสตัว
มึงท่ากูจีสี
บ่ได้ท่าเลยพระมานิมนต์
เนี่ย
มาเลยมา
มึงอย่าท่ากูนะหน้าแม่กูว่าเป็นผู้จังซี่เลย
พ่อกูกับว่าหนาใหญ่ปานนี้ดอก
ฮะ
เปียงแป้งคักปานนี้ดอก
หน้าใหญ่มันผิดแม่มึงว่าจ้ะ
บ่ต้องแม่ต้องพ่อดอกมาลูกมาเลยมาปะทะกันเบิ่งปิกอัพกับจักรยานมา
อ่ากูมักจะคนท่าแล้วว่าว่ากูย่อมใจอีกจังน้อยก็นะ
ยอมเลยหดหัวรถ มาเอาให้เดินวัดไงง่องเลย
อืมได้เลยได้เลย
ได้เลยได้เลยก็ลุกมาเลยลุกมาเลยลุกมา
ได้
ต้อนรับเสมอละ ตาย ตายซะเนาะหากินสิ้นมึงเอ้ย เป็นยังคือหัวสัก
คอยลูกบ่ได้
กูว่าแล้วแพ้กูแล้ว
ข่อยวินยังวะ
มาวินจะไหนมันจะกง
บ้าแม่แชมป์นี่
นั่นเราเข้าปากแล้วว่าไปที่ทั่วเด้อเป็นยังแม่แซมดี
เอาก็ไม่สีแหลมฮะนี่ มันจะเป็นตาได้ฉันจังหันว่าฉันนี่มื้อนี้แม่ออกแม่ตนบ่เห็นไม่ผ่านประตูโขงเลยฉันเนี่ยคอยว่า
ได้ฉันคือเก่านั่นแหละหลูพวง
ไม่ยังรู้ปวง
กับหลวงปู่นั่นแหละ
เอามาย่านจะคอยได้ลื่นเท
เอาว่าเสียเปรียบคนได้สัน
จังในจังหวัดที่ได้ฉันคือเก่ามันบ่มีคนมาฉันนี่เดียวเนี่ย
เดี๋ยวนี้ทางในบ้านกำลังขาไก่ขากาแซวซาอยู่เฮ็ดแนวกินหอมกลุ่มทีบอยู่
จะมาที่หู
ผู้ขาคืดอยาก
โอ้
เลยว่า
เจ้าของคืออยากว่าเพิ่นขาใกล้ขากาอยู่
จ้า
เอาหัดเทียเป็นมาคือความเจ้าว่าอีเฝ้าไปเอาศาสตร์ผืนเงาๆมาปูตอนรับพ่อออกแม่ตนเพิ่นไป
ปูศาสตร์กับแม่ซี่อีก
เจ้าหลา
พระนั่งแต่สะแตกลูกเดียว
เนี่ย
บ่เฮ็ดแม่มันหยังโอ้
โอ้ยช่างเป็นแค่วะ
โอ้คืออยากไปเป็นกะลีแล้วเราไว้เมา
นั่น
ฉันจะรักคุณคนเดียวเท่านั้นดูเธอดูใจฉัน
เช้านี้
โอ้ย
เสียงคือหมาเนี่ยก็ยังอยากห้องอยู่
โทษโทษ
โอ้บอกแล้วว่าบวชแล้วถือศีลแล้วย่าร้องก็ยังวะ ชึมชึมเรากูที่แก้วจักก่อนทำนี้ ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้
เสีย ว่าแต่พื้น
โอ้ย
มามามาน้องลามา
ว่ามันกูไข่เติบจะมันได้เสป่ะเนี่ย
เฮ้หลาย
หอด พ่อมาหอดวางนี่
ถือกินเดินวัด
โอ้ย
โอ้ยมาลงจังสั่นบัด
สิแม่นเหรอ
เอ้ย
หอดวัดเลยเนี่ยลักษณะนี่
คือวัดนี่ล่ะ ไอ้ก็ว่าจังสั่นล่ะ
วิอะไรหัว
ปูตัวนี้
มันจอนฟ้อนหรือหยังคือเหลียงอุ้ย
จอนฟ้อนจังไหนหลวงปู่ตัวเนี่ย
ว้าว
เออ
อุ้ย
มากราบเพิ่นจ้ะแม่
ไหนล่ะ
ตาข่อยบ่ใครดีปานใดข่อยมาข่อยปะอันบูแดดมาผู้คาวายค่ะ
ปู ผู้ขาไหวปู
อืมไหวพระเพราะว่าเน้นบ่อยู่
เอามันกะแม่นอยู่หั่นล่ะว่าสิมาถามหาเน้นนั่นล่ะนี่ก็ได้
อืม หืม
ว่าสิมาถามหาเน้นคืออันหนูนี่เป็นเอื้อยเน้นบุญสู้
ใช้หนู
ผู้
นี่ล่ะหนูเนี่ยพึ่งพึ่งอยู่เนี่ย
<laughs> หมูจากไหนมาคือบึ้งแท้
เอา วิ่งกระทั่งสิบ่หูจักหยังเนาะ
ผู้ขานี่เป็นอาย
เออนี่อ้ายหลายหนูนี่ซื้อจืน
โอ้โอ้ โอ้
อันอีอีพ่อจู่แล้วบอกว่าพุลาเน้นบวชอยู่วัดบ้านทับพ่อพุลาผู้ขาก็เลยมาหาเน้นสนุกสละกูดเน้นอยู่ใส่ละปู
เอากุดเน้นก็อยู่ในวัดนี่ล่ะบ่ได้ไปปลุกวัดซาดอก
โอ้ย
กุฏที่เท่าไหร่ล่ะปู
เออกูที่เท่าไหร่ล่ะคะ
โอ้ <laughs> กุดพระนี่กุดที่หนึ่งกุดเน้นน่ะกุดที่สี่
เออ โอ
ห้ามบ่ให้นับใช้กันนี้
้ หนึ่งสี่
นี่
บอกเลขแล้วละ
อย่าเป็นบ้าเดี๋ยวเพิ่นเกิดถืออีดีปฏิว่าคอยบอก <laughs> หืม
อันปู คือจังซี่เราผู้ขานี่มักต้อนกก็เลยถือโอกาสมาเล่นน้ำนองน้ำนุงก็เลยเอาตุ้มนกมาหาตอนกน้ำสันดอก
เอาตอนกจังไหนเขตวัดเจ้าบ่เบิ่งจีป้ายเขตอภัยทาน
ต่อบ่ได้บ่ปู
บ่ได้ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
โอ้ยต่อละกะสิบ่ไปใส่ดอกกะสิมาจังหันจังเพ้นอยู่วัดนี่คือเก่านั่นล่ะ
จะต่อได้นกแล้วเจ้าก็จะเฮ็ดมาจังหันจังเพนว่าจะ
จ้า
ครับมาถวายเขาละปู
เอาอยู่หัวกุดเนี้ยก็มีหลายตัวอยู่คอยไปห้องน้ำเมื่อเช้าเนี่ย
บ่ต้องไปต่อใส่
แม่นแล้วก็ต้องไป
อูดอูดอีดอีดอยู่หันละ
ปู
อืม
ผู้ขาอันมาตั้งแต่ไก่ขอกินน้ำน้ำเนี่ยปู
โอ้ยเมียอะไรปู
ไม่ น้ำก็อยู่น้ำเม็ดพุ่นละน้ำเม็ดสีน้ำเนียนพุ่นละอยู่กุดเนียนพุ่นละองค์บักใหญ่
ตีกหยังสันยุคางหัน
ใช่
นั่นน่ะ
อันนี้กระติกน้ำห้อนพระ
อุ้ยนั่นล่ะพอดีมีแห้งท้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> ปู ขอกินน้ำห้อนน้ำแน่เด้อ
ขอกินได้ปู
โอ้ยเนาะ
ไอ้หลายกินน้ำซะก่อนเขาจังไปหาเน่น
โอ้ยเมียละอะไร
ผู้โชคดีแล้วล่ะเฮามาหอดปูนั่น
โอ้ยความลับกูเปิดแล้วเนาะหามึงเอ้ย
โอ้ยคือสีนี่
ปาด จังหวะน่ะแล้ว
คือกินห่วยห่วย
ห่วย
โอ้ยเนาะ
น้ำยังก่อปูนี่
เอาน้ำช้าก็ยังไงเนาะ
เอาลองมึงนำซ่า
นั่นนั่น โอ้ยกูขึ้นยากกูจะเห็นเฮาหลีเด้อบ้านนี้
เอา
อะไร
ไม่หยัง
อืม
ไม่ยังจืด
มันน้ำซ่าให้น้ำซ่า
ลองเบิ่งฉันเดี๋ยวเอา
เออ ไป
เหล่า
ห้ามบ่
บ่เปลี่ยน
ตัวนี้
ฟังอ่ะ
ใจเรื่องอะไร
เนี่ยเนี่ย
เอา
อะไร
ไม่ยัง
คอยคือวื่นแท้
โอ้ยโอ้ย
หอดใส่ผู้คอย
โอ้ย
ย่านคอยลงไปนอนน้ำนี่เศร้านั่นอยู่
เอาไปยังคือเป็นจังซั่นบัดนี้
เอ้ไร โอ้ยกินน้ำปูแล้วมันคือปีอารมณ์จังเสีย
นี่
จับปูไว้ให้ข่อยเนี่ย
เอา
จะปูเห็นหยัง
ข่อยสิข่มขืนพระ
ว้าย
เฮ้ย
เออ
เอามาบอกไปทั่วเถอะฮะเนี่ย
มีวัดมีว่ามันสิบาป
โอ้ย
มา
ไป
ข่อยว่าเป็น
บอกไปตัว
ทำคุณบูชาโทษเถอะเนาะนะ
ตายุ ใส่ละเน้นอยู่ใส่ละเน้น
โอ้ยบอกไปทั่วทีบทั่วเดียอะไร
โอ้ย
มาเอาเอื้อยนี่ล่ะโอ้ตายละค่ะเนี่ย
โอ้ยเนาะ อ้าว
โอ้ยไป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 โอ้ยตายบ่ตายก็เอาแล้วเขาทาดไว้แถวก่อนไป
ปูผู้ขาขอตัวแทนน้องเด้อปูเด้อ
อืม เออเออเออไปโอ้ยโอ้ยเนาะ
บ่จักความหยังนี่ปูโอ้
โอ้ยจะเป็นแนวไหนดอกเว้ย ชูมือชูเว้นว่าเป็นจังซี่ไหม